กระทรวงวัฒนธรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เน้นการนำทุนทางวัฒนธรรมมาพัฒนาต่อยอดในเชิงอุตสาหกรรม วัฒนธรรมสร้างสรรค์ เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการ ด้วยความคิดสร้างสรรค์ ครีเอทีฟ ให้มีเอกลักษณ์โดดเด่น มีคุณภาพสูง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี จัดโครงการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย Cultural Products of Thailand CPOT ประจำปี โดยวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี และผู้ประกอบการเจ้าของแบรนด์ภูษาผ้าลายอย่างเพชรบุรี เพื่อพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม กระตุ้นสร้างแรงบันดาลใจ การออกแบบผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นเมือง ผ้ากลุ่มชาติพันธุ์ ผ้าอัตลักษณ์เพชรบุรี และการตลาดบนออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ ไทยโลคอลทริป ดอท คอม จากผู้ประกอบการในชุมชน เก้า ชุมชน และนักเรียนนักศึกษาคนรุ่นใหม่ นักออกแบบรุ่นใหม่ เพชรบุรียังดีไซเนอร์ จำนวน หกสิบห้า คน ได้รังสรรค์ผลงานนำความรู้ ทักษะความคิดสร้างสรรค์ ที่ได้จากการฝึกอบรม มาเป็นแนวคิดในการตัดเย็บเป็นผลิตภัณฑ์ชุดต้นแบบ ที่สามารถสวมใส่ได้จริง และนำเสนอผลงานผ่านการแสดงแบบแฟชั่นโชว์ ในงานมหกรรมวัฒนธรรมเมืองเพชร อาหารผสานศิลป์ เพชรบุรี Eat and Art Unlimited Fest สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ณ วัดใหญ่สุวรรณารามวรวิหาร